ประโยชน์กัญชา โทษกัญชา ประโยชน์กัญชง โทษกัญชง ประโยชน์กระท่อม โทษกระท่อม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
สวัสดีครับ
เอา คุณชื่ออะไรนะฮะ
วัน ผมชื่อธวัฒน์ครับ
จำชื่อตัวเองได้
จำได้ครับยัง
จำชื่อผมได้ไหม
พี่ชื่ออะไรนะผมงงๆ <laughs> พี่คำลนครับพี่คำลน
อ๋อ ถ้าจำไม่ชัดต้องนี่ฮะ
<laughs> นะ
กาแฟกัญชา
ครับ
ของไทยเฮิร์บวิสาหกิจชุมชน
อ่า ครับ
ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์
อืม
อ๋อจำได้แล้วคุณธวัฒน์
จรุงพิรวงศ์ครับ
เจอกันบ่อย
<laughs> เจอกันบ่อยครับ
เจอกันบ่อยจำได้นะฮะ
ครับ
วันนี้เรามาที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ไซม้าซอย 7อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ย
ครับ
มาหาความรู้จากคุณธวัฒน์ ตัวนี้ความรู้มีเยอะแต่คุณธวัฒน์เนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่เก็บความรู้ของพืช3ตัวนี้ไว้นั่นคือกัญชากัญชงกระท่อม
ครับ
เอาเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
ไอ้ยังไม่ขำเลยกินขำก่อนดิ <laughs> ขำก่อน
<laughs>
<laughs> ขำยัง
ขำแล้วไหม <laughs> ครับ
<laughs> ทีนี้ ผมจะถามว่า ประโยชน์ของกัญชา
คือกัญชาเนี่ย ตามความรู้สึกหรือเท่าที่ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับต้องขออนุญาตนะครับว่าเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นพืชมหัศจรรย์นะ พืชมหัศจรรย์ที่สามารถ โรคภัยไข้เจ็บ ในครึ่งโลกเนี่ย กัญชามีส่วนรักษาได้ครึ่งหนึ่ง
อย่างนั้นเลย
ครับ
โอ้
เขามีสารสำคัญ2ตัว คือ THC เตตราไฮโดรแคนนาบินอยด์กับ CBD แคนนาบินอยด์เนี่ยสาร2ตัวเนี้ยเท่าที่ศึกษาแล้วก็ใช้มากับผู้ป่วยนะครับ มันมีสารสำคัญที่ต้องเดินไปคู่กันนะครับจะแยกส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้
ครับ อ๋อแยกไม่ได้
นะครับ
ย้ำอีกทีนะสารอะไรนะสองตัวนี้ที่ต้องเดินคู่กัน
THC กับ CBD ในพืชมหัศจรรย์ตัวนี้นะฮะ
ครับ
มันรักษาโรคได้ มากมาย กินได้นอนหลับคนเราถ้ากินได้นอนหลับเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันจะลดลง
ทีนี้กัญชาเนี่ยมันอยู่คู่โลกมาใช่ไหม
จริงๆสมัยก่อนเท่าที่ผมฟังผู้รู้เข้ามาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ก่อนพระพุทธเจ้าที่ท่านจะ ตรัสรู้เนี่ย
อืม
ท่าน ฉันกัญชาวันละ1 เม็ด
ก้าวเลย
ครับเพื่อที่จะเป็นยารักษาทรสังขารท่าน
เป็นยา
เขาเล่ามาให้ผมฟังนะครับครับ
เขาเล่ามาเขาเล่าว่า
ทานกัญชาวันละ1 เม็ดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกัญชาหรือกัญชงเนี่ย มันทำให้เจริญอาหารมีคุณประโยชน์มากมายครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสารสองสารในระหว่างTHC กับ CBD ในตัวกัญชาหรือกัญชงเนี่ย เขาจะเดินไปคู่กัน นะครับสารสกัดไม่ถึง 0.2 เนี่ยฮะ ค่า THC ไม่ถึง 0.2 เนี่ยเขาเรียกกัญชง
อืมอืม
แต่ถ้าเลย 0.2 ไปเขาเรียกกัญชา
อ๋อ
รวมกันทั้งต้นเนี่ย ถ้าเลย1เนี่ย
ครับ
THC เลย1เนี่ยเขาเรียกกัญชา
อืมอืม
ถ้าต่ำกว่า1เขาเรียกกัญชง เพราะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เป็นพืชมหัศจรรย์ที่จะมาช่วยทางด้านการรักษาพยาบาลแล้วก็ช่วยทางด้านเศรษฐกิจ ของประเทศเรานะ
อ่า
ผมว่าตอนนี้ฮะคือ ไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะโควิดเนี่ยคน เครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย
อืม
ช่อดอกหรือTHC เนี่ยมันช่วยบำรุงเส้นประสาทในสมองเรา
อืมอืม
ทำให้เรานอนหลับสบาย
ฉะนั้นไอ้พืชสองตัวเนี่ยกัญชงกัญชาเนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันต้นใบดอกเหมือนกันหมดเลย
มันจะคล้ายๆกันฮะ
อืม
มันเหมือนฝาแฝด
อืม
แฝดพี่กับแฝดน้องแต่ถ้าเป็นกัญชงในอุตสาหกรรมเนี่ย ต้นลำต้นก็จะใหญ่ใบก็จะใหญ่เป็นแบบอุตสาหกรรมที่เขาอย่างที่ว่าเอามาทำท่อทำเสื้อเกราะทำเส้นใยต่างๆเนี่ยมันจะแยกไปแต่เมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมี
อืม อืม
เมืองไทยจะมีแต่กัญชงต้นเล็กๆนะครับ
อืม ถ้าคุณธวัชย้อนไปถึงสมัยพุทธกาลนะว่า องค์ท่านฉัน สิ่งนี้ เป็นยาทีนี้ ในแง่ของ การรักษาแผนปัจจุบันเนี่ย เขาได้หยิบไอ้ข้อดีของไอ้สารสองตัวเนี้ยที่อยู่ในกัญชามาใช้บ้างไหมแพทย์แผนปัจจุบัน
คือตอนนี้แพทย์แผนไทยเขาก็พัฒนาไปเยอะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะค่อยๆปลดล็อกนะครับมีการแก้กฎหมายตอนนี้มากมายครับคือแก้รายวันแก้รายเดือนคือต้องใช้สารสำคัญไม่ว่าจะเป็น
อืม
THC หรือ CBD ในกัญชาเนี่ยมาช่วย
อืม อืม
รักษาคนเพื่อที่จะไม่ให้ คนไทยเนี่ยไปใช้สารเคมีเยอะ พอใช้สารเคมีเยอะเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันจะตามมาเป็นขบวนแต่เราใช้สมุนไพรเนี่ย
อืม
การใช้สมุนไพรเนี่ย ข้อดีคือมันจะไม่มี มันจะไม่มีสารตกค้างในร่างกาย
เคมี อืมอืม
แต่ข้อเสียของเขาคือมันจะไม่กินปุ๊บหายปั๊บ
อืม
ต้องใช้เวลา
สะสม
สะสมเวลาครับต้องใช้ระยะเวลา3 เดือน6เดือนแต่มันจะอยู่กับเราไปได้ตลอดกาลและเราจะไม่มีผลกระทบ
อืม อืม อืมอืม
ในส่วนอื่น
ครับ
ของร่างกาย
มนุษย์เราถ้ากินได้นอนหลับ ถือว่าสุดวิเศษแล้ว
สุดพิเศษครับจะสังเกตว่าอย่างพี่คำลนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ
เนาะ อ่า ครับ
พี่คำลนก็ กลางคืนเนี่ยพี่คำลนจะตื่นมาปัสสาวะบ่อย
ตื่นบ่อย ใช่
พอตื่นมาก็นอนไม่หลับคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะครับแต่ถ้า
คิดถึงหนี้สิน
คิดหลายเรื่องอะ <laughs> ถ้าเราหยดน้ำมันกัญชาไปเนี่ยไม่ว่าจะของสูตรของหลายๆอาจารย์เนี่ยมันจะใช้คล้ายๆกันนะทำให้เราหลับลึกพอหลับลึกปุ๊บเราจะฉี่ครั้งเดียวคือตอนเช้าเนี่ยมันก็จะหลับยาว
<laughs> อืมอืม อืม อืม คุณประโยชน์
คุณประโยชน์มีเยอะกว่าโทษครับก็
อืมอืมอืม
ตอนนี้หน่วยงานทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางภาครัฐบาลเนี่ยผมว่าเขากำลังจะแก้ไขและพัฒนาในเรื่องกฎหมาย ให้ ยิ่งให้ใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้นไปนะครับ
อืมทีนี้อ้าว ประโยชน์กับโทษเนี่ยมันคู่กัน ลองพูดถึงโทษที่มีน้อยสิ แล้วเราไม่ควรไปแตะต้องไอ้โทษตรงนั้น
คือไม่ว่าจะเป็นยาทุกชนิดหรือของทุกชนิดนะฮะ
ครับ
มีทานข้าวมากไปอิ่มมากก็ท้องอืดทานยามากไปก็เป็นทุกข์
อืม
กัญชาเนี่ยใช้มากไป ก็เป็นโทษ
อืม
นะครับ ถ้า ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็ มีความคิดที่
อืม
ในการที่จะมาดูแลตัวเองหรือรักษาเนี่ยประโยชน์มันมีมากกว่าโทษเยอะครับ
อืมอืมอืม
สำหรับผู้ที่จะใช้เนี่ยใช้มาก มันก็จะกลายเป็นผู้เสพไป
เนาะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าใช้น้อยเนี่ยมันก็เป็นคุณประโยชน์
ต้องพิจารณา
ต้องพิจารณา
ในสัดส่วนที่เหมาะสม
ในส่วนสัดส่วนที่เหมาะสมครับครับ
แต่ว่าดีนะมีมันมีมากกว่าเสียอยู่แล้ว
ข้อดีมันมีมากครับข้อดีมันมีมากครับตอนนี้ผมว่าหลายๆคน
อืม
ตั้งแต่ การปลดล็อก
อืม
กิ่งก้านใบรากลำต้นเนี่ยทำให้คนไทยมาสนใจเรื่องการใช้กัญชาบำบัดรักษาในร่างกายเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
อืม
ปลดล็อกคนไทยสนใจมากขึ้นการหาข่าวสารในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นเป็นประโยชน์กับคนไทยมากๆเลยครับ
นี่ เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ
เป็นประโยชน์ทุกคนจะได้รับข้อมูลข่าวสารว่ารักษาอะไรดูแลอะไรยังไงตั้งแต่รากลำต้น
อืม อืม
ก้านใบช่อดอกเมล็ดทุกคนจะมีความรู้เรื่องนี้เยอะขึ้นครับ
อืม เนาะ เป็นดีทั้งหมดเลย
ดีครับดีครับดีเป็นสมุนไพรครับ
ถือว่าเป็นสมุนไพร ฉะนั้นนะครับฟังซะเลย หนึ่งเพลงเอชาเอชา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 กัญชาของดี
เอชา กัญชาแน่ แน่
เอานี่ คือกัญชานะครับดีมากกว่าเสียทีนี้เอาน้องของมันอ่ะแฝดผู้น้องอ่ะกัญชง
กัญชงเนี่ย
ดียังไง
กัญชงเนี่ย เส้นใยกัญชงเนี่ยถ้าพี่ใส่ในอากาศร้อนมันจะเย็น
หมายเป็นแปลเป็นเสื้อผ้าใช่ไหม
อากาศเย็นมันจะอุ่น
อืม
แล้วพวกเชื้อราเวลาใส่เสื้อผ้ากัญชงเนี่ยจะไม่มาจะไม่มีต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
รถลาม้าช้างท่อ ต่างๆเนี่ยจะทำมาจากเส้นใยกัญชง นะครับแล้วมันย่อยสลายง่าย
อืม อืม
เหนียวทนทานกิ่งกัญชงกัญชาเนี่ยพี่ดึงยังไงก็ไม่ขาด
อืมเนาะ
ครับ มันก็จะดีกันคนละอย่างกัญชาเนี่ยจะมีสาร THC สูงมันก็ช่วยรักษาโรคกัญชงเนี่ยเส้นใยเขาจะเหนียวมันดีคนละอย่าง
อ่า
ครับมันต้องไปคู่กัน
อืมที่ถามกลับนิดหนึ่งกัญชาเนี่ย
ครับ
ส่วนที่มันไปผสมอยู่ในอาหารแล้วเพิ่มรสชาติไอ้ตัวนั้นคืออะไร
จริงๆเนี่ยการใช้กัญชาผสมในอาหารเนี่ยกัญชามันเป็นผงชูรสครับ
อ๋อ
เราใช้ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราตั้งแต่ก่อนที่
ดึกดำบรรพ์เนาะ
อเมริกาเขาจะทำกัญชาให้เป็นยาเสพติดตั้งแต่
อืมอืม อืม
สมัยพุทธกาลมาเนี่ยเราใช้กัญชาในการ
อ่าอ่า อืม นานนมแล้ว
ผัดต้ม
อื
ทุกอย่างมันใช้มานานมากแล้วครับ
ม คือผงชูรสดี
มันก็คือผงชูรสนี่ครับทำให้รสชาติมันดูเข้มข้นจะสังเกตว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านไหนแล้ว
ๆอืม อืม
คอแห้ง
ครับ
ก็เราสันนิษฐานไว้เลยว่า
ครับ
ไม่ผงชูรสเยอะก็กัญชาแยะ
อ่า <laughs> รู้ที่มาที่ไป
<laughs> รู้ที่มาที่ไปฮะ
เอ้าทีนี้ถ้ากัญชาคือผงชูรส ส่วนของกัญชงมีส่วนไหนที่ไปเติมแล้วมันจะได้รสชาติมีไหมครับ
ถ้าไม่ใช่กัญชงที่เป็นกัญชงทางเป็น กัญชงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ใช้ได้คล้ายๆกันฮะ
อืมเอามาแยกนะแยกนะ
ครับ ในความรู้สึกส่วนตัวที่ผมเคยสัมผัสมานะครับที่เคยสัมผัสเคยดูมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ครับครับ อ่าอ่า ครับ อืมอืม
นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับต้องเรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทราบด้วยครับ
อ่า อ่าอ่า แต่ว่าคนที่ไม่ได้ ลึกลงมาในกัญชงกัญชาก็จะไม่รู้ว่าไอ้นี่กัญชงไอ้นี่กัญชาไม่รู้มันเหมือน
คือผมใช่ใบเหมือนกันแต่คือกว่าจะรู้ก็ต้องให้หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานที่มี
ใบเหมือนกัน อ๋อ อืม
ที่รับรองเป็นคนตรวจสอบว่าเรามีสาร THC เกิน1ไหม สกัดแล้วเกิน 0.2 ไหมเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามันเป็นกัญชงหรือกัญชาแต่บ้านเราเนี่ยคือความรู้เรื่ององค์กรการปลูกเนี่ยอย่างน้อยเพราะนั้นเนี่ยบางทีเราปลูกกัญชงก็อาจจะกลายเป็นกัญชาปลูกกัญชาก็อาจจะกลายเป็นกัญชงได้
อื ม <laughs>
เพราะว่าสภาพภูมิอากาศแต่ละภาค
อืม
แต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกันพี่
เนาะเพราะนั้นใครที่ยังไม่เชี่ยวชาญชำนาญกัญชงกัญชามาที่นี่เลย
ครับผมก็
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็คือไซม้าซอย7นะครับจะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายเกี่ยวกับกัญชงกัญชาสำคัญที่สุด
อ่าอ่าอ่า อืม
ก่อนถ้าจะปลูก อยากปลูกกัญชงกัญชาต้องรู้เรื่องกฎหมาย
อืม
รู้เรื่องกฎหมายรู้วิธีการปลูกผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า การปลูกกัญชงกัญชาให้ได้คุณภาพ
อืม
การเลือกสายพันธุ์นะครับขั้นตอนการแปรรูปทำยาสมุนไพรเนี่ยเรามีขั้นตอนแบบไหนบ้าง
อืม รูปร่างหน้าตามีให้เห็นมีให้ดู
มี ให้ดูครับครับ
นะ โรงเรือนที่จะไปเพาะปลูกมีหมด
มีให้เห็นครับ
ตามแบบที่ทางการกำหนด
มาดูก่อนลงทุนฮะ ยุคนี้เงินหายากพี่
อืม เห็นบอกว่าทุกวันเสาร์เวลา
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ครับเพราะวันเสาร์ผมก็ต้องไปเรียนเหมือนกันไปเรียนเรื่องกัญชาเหมือนกันหรือไปเรียนเพิ่มเติมนะเพราะว่าเราจะต้องศึกษา
อ้าว <laughs> ไปเรียนเพิ่มเนาะ อ่า
คือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีจุดจบ
อืมอืม ครับ ไม่สิ้นสุด
ผมว่าการไม่ว่าความรู้เรื่องกัญชงกัญชาหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกกัญชงกัญชาเนี่ยมันไม่เป็นกฎตายตัวว่าผมรู้แล้วจะต้องปลูกเหมือนผมต้องปลูกให้ได้
อื ม
มันอยู่ที่สภาพภูมิอากาศสภาพสิ่งแวดล้อมหรือสปีชีส์สายพันธุ์แต่ละเม็ดที่เราเอามาเนี่ย
ครับ เนาะ
เป็นยังไงครับ
พันธุ์เป็นยังไงเหมือนก็เหมือนพืชทุกชนิดนะไปเอาพันธุ์แย่มันก็แย่
พันธุ์เป็นยังไง มันเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ทีนี้เอาวันอาทิตย์เวลา
วันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะ
อ่า
ครับ
ถ้าคนอยากจะเข้ามาดูไอเนี่ยในเว็บไซต์เรามีใช่ไหมเปิดเข้าไปเลย
มีฮะไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ครับ
วิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะ
ครับวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์
อันนี้มีบอกไว้หมดเลย
มีบอกไว้หมดครับ
สมัครเลยได้
สมัครได้เลยครับ
อืมอืม
คือถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะหรือเป็นวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ย โทรมา
อืม
ก่อน
อืม
ผมอบรมให้ฟรี
อ่าอ่า
นะครับถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นภาคเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนชาวบ้านเราเนี่ย ผมจะอบรมให้ฟรี
ให้ฟรีด้วย
ให้ฟรีเลยครับให้ฟรี
แถมอาหารมื้อหนึ่ง
ความรู้ต้องช่วยกันนะ
อืม
ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีพี่คำรณช่วยกัน
ครับเดี๋ยวเบอร์ขึ้นไว้ตรงนี้เนาะหน้าจอที่เราคุยกันเนี่ยเบอร์โทรมาเลย
ครับ ครับครับครับ ครับ
ก็
ติดต่อมาก่อนล่วงหน้าครับ
เนาะ
ครับ
ตอนนี้เป็นพืชอีกตัวนะครับ กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ยิ่งมีความหมาย จริงไหมจ๊ะพี่ชายมันมีความหมายกระท่อมอันนี
อัน้นี้เป็นพืชแรงมากตอนนี้พี่
ผมเห็นตามข้างทางอ่ะยืนขายก็เลยฮะ
ก็
บทล็อกเรียบร้อยนะ
ปลดล็อกเรียบร้อยฮะแต่ไปต้มน้ำกระท่อมขายยังผิดกฎหมายอยู่นะ
อืม อ้าวเลย
<laughs> ยังผิดกฎหมายเพราะว่า
เอาเลย
ต้องขออนุญาตอย.ให้ถูกต้องครับ
เอาเลย
ครับยังไปต้มยังไม่ได้นะครับ
โอ้ โอ้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่นะ
มันยังมีอะไรซ่อนอยู่เขากำลังแก้กฎหมายลูกกันอยู่ฮะ
ถึงแม้จะปลดล็อกแล้วโอ้ โอ
ยังมีอีกหลายขั้นตอน
้ เนาะ
นี่ใบกระท่อมขนาดนี้พี่คำรณ ถือว่าเป็นใบที่สมบูรณ์แล้ว
โอ
มันจะออ้กสีเขียวจัดนะครับอันนี้เขาเรียกก้านแดงแมงดา
โอ้
เป็นที่นิยมของภาคใต้ครับ
ประธาน ครับ
อันนี
ประธานโทษนั่นคือเสียบเหรอเสี
้เขาเรียกว่าปักยอดนะครับ
ยบยอดปักยอดเหรอ
ข้างล่างเป็นต้นกระทุ่ม
เอา
กระทุ่มกับกระท่อมเป็นพี่น้องกันเหมือนกัญชากับกัญชงนะครับใบไม่ว่าจะเป็นใบกระทุ่มจะบางกว่านี้จะกินเปรี้ยวๆฝาดๆเหมือนใบฝรั่ง
เอาเลย โอ้ ที่ขึ้นตามหัวไร่ปลายนากระทุ่มนะ
กระทุ่มเยอะครับ
บางที่เขาเรียกกระทุ่มล้ม
ทุกที่ ครับ
ตำบลกระทุ่มล้มนะบ้านหมู่บ้านกระทุ่มล้มโอ้อันนี้
เนี่ย อันนี้เป็นเสียบเพราะว่าจะโตไว มันจะโตไว
โทษแล้วกระทุ่มเนี่ยมันมีรากไหมเนี่ยที่เอามาเนี่ย
โตแล้วพี่ไม่มีรากตายนานแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่มีร่างกาย
ไม่ใช่ละแก้วอ่ะ
มีครับมีฮะมีฮะมีฮะ
เอาเลยเลยอืม
มันต้องไปด้วยกัน
อ๋อ
จะสังเกตได้ว่าระหว่างต้นกระท่อมตามต่างจังหวัดทั่วไปอ่ะ ข้างล่างจะเป็นต้นกระทุ่มใบมันจะบางๆ
อืม
นะครับแล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยบางคนก็มึนแต่ผมก็ เหมือนเคี้ยวใบมะยมใบฝรั่งประมาณนั้นใบกระทุ่ม
อ้าวเลยแต่ว่ามันไม่มีรสด้านความเมาอะไรทีนี้เอาประโยชน์อะเอาประโยชน์เลยกระท่อม
จริงๆกระท่อมเนี่ยมันมีสารมิตาไจนีนนะครับมิตาไจนีนเนี่ยมันอยู่สารในประเภทอัลคาลอยด์
อืม
ช่วยให้เหมือนกับมอร์ฟีนนะ
เอาเลย ลดปวด
ลดการปวด ลดการปวด
ปวดหัวตัวร้อนนี่ได้
ปวดเนื้อปวดตัว
เลยปวดเมื่อย
ครับปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยครับตัวนี้จะช่วยได้จะสังเกตได้ว่าคนงานทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะภาคใต้แรงงานที่ใช้กรีดยางอะไรเงี้ยนะฮะ
นะ เคี้ยวกัน
ก็จะเคี้ยว กระท่อม
อืม
เป็นหลัก
เอาแล้วทำไมถามนิดนึงว่า คนกินกระท่อมเนี่ยกลัวฝนมันเกี่ยวอะไรกับฝน
มันก็จะเป็นน่าจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่
เลย
เวลา เคี้ยวใบกระท่อมแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคึกคักเหมือนดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแต่ในความรู้สึกผมก็เฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมก็ลองเคี้ยวดู
ทดสอบแล้ว
นะครับต้องก็ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมที่เห็นเล็งเห็น คุณประโยชน์มากนะฮะ ไอสารมิตาไจนีนเนี่ยมันช่วยได้ช่วย โรคท้องร่วง ปวดเมื่อยร่างกาย
ด้วย อืม
เบาหวานพี่ต้มน้ำ กระท่อมดื่มได้เลยมันลดปุ๊บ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 เลยฮะ
อย่างนั้น อย่างนั้นมันก็จะทำให้เหมือนว่าสู้งาน ขยัน
ขยันฮะขยันขยันขยันครับขยันครับขยันฮะ
ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยขยัน เออมันมีเป็นถูกสกัดไปซ้ำส่วนหนึ่งของยาขยันมันมียาขยันมันก็เรียกยาขยันหรือไม่เกี่ยว
มันเป็นขยันแบบธรรมชาติฮะผมว่าธรรมชาติเขาสร้างสิ่งนี้มาเพื่อโลกมนุษย์
อ๋อ อืมอืมอืม
เหมือนกัญชาถ้าพี่เคยไปอินเดียนะกัญชาจะปลูกที่อินเดียเนี่ยเหมือนกะเพราโหระพาเต็มหน้าบ้านแขกไปหมด
อื ม
ทุกรัฐจะมีกัญชาเต็มไปหมด
ครับครับ
แคชเมียร์นี่กัญชาเต็มไปหมดนะฮะ
อื
จะสังเกตคนอินเดียนี่เบาหวานความดันโรคอ้วนไม่มี
ม อืม
ไม่มีมาลงมะเร็งเคยเห็นมะเร็งที่อินเดียไหมไม่มี
ครับ อืม
ไม่มีฮะ
อันนี้ก็ช่วย
นี่ ท้องร่วงปวดเมื่อยเบาหวาน3โรคนี้นะความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่ผมเห็นมันเด่นชัด3 โรคนี้
อืม อืมอืมอืม
ทำให้เราคึกคัก
ทดสอบทดลองแล้ว
คึกคักคึกคักมากๆเนี่ยฮะคึกคักเลย
อืมอืมกระทบมีหน้านะทางภาคใต้เนาะ
ภาคใต้ก็เพิ่งอาศัยนี่แหละตั้งแต่โบราณมาแล้วก็กระท่อมเนี่ยแหละช่วยให้เรา
อืมทีนี้เอาความรู้นิดหนึ่งทางภาคใต้เมื่อก่อนที่ก่อนจะมีการปลดล็อกอะนะ
ครับ
ว่าพวกไอ้เด็กวัยรุ่นน่ะจะไปทำ4 คูณ 100เอาไปใส่โคก
นี่ฮะ
เอานั้น มันเกิดฤทธิ์อะไรขึ้นมาจากกระท่อมธรรมดาที่เคี้ยวกิน
คือมันจะมีสารเสพติดมาเพราะว่ายาแก้ไอเนี่ยมันก็ผสมสารเสพติดอยู่แล้วบางส่วน
เหรอ
พอมารวมกับน้ำกระท่อมซึ่งมันมีสารอัลคาลอยด์เนี่ยซึ่งเป็นเปรียบเสมือนมอร์ฟีนพอมันผสมกันมันคงเกิดปฏิกิริยา
อืม อืม ครับ
ทำให้เรา เหวอทำให้เรา
อื
มี
ม
ผลต่อจิตประสาท ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่าความรู้ลึกๆในเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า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 
ทางการแพทย์เนี่ย ผมไม่มีแต่ในส่วนเรื่องแพทย์แผนไทยเนี่ยที่เคยใช้มาเนี่ยใช้ได้ผลครับ
อืมอืมอืม ประสบการณ์
หลายๆคนเพื่อนผมเนี่ยถ่ายท้องผมก็เอาใบกระท่อม10
อืม อืม
ใบไปต้ม น้ำขวดลิตรหนึ่งฮะให้เหลือแก้วหนึ่งดื่ม
อืม
หยุดทันควัน
อืม
หลายๆคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยผมก็ให้ต้มไม่ว่าจะเอาไปใบไปตากแห้งก่อนมาต้มหรือเอาใบสดไปต้มแล้วค่อยๆดื่มน้ำลิตรหนึ่งต่อแก้ว
อ่า
แก้วหนึ่งเนี่ยดื่มวันหนึ่งละวันละแก้ววันละแก้ววันละแก้ว
อืม
เนี่ยฮะมันลดเบาหวานได้เยอะ
คุณประโยชน์
คุณประโยชน์มากกว่า
แต่ว่าโทษของมันก็คือเอาไปใช้ในทางที่ผิดหรือว่ามากปริมาณมากเกินไปที่ว่าทำให้
มันไม่ใช่เฉพาะกระท่อม
อ่า
ถ้าพี่เอากัญชาหรือเอาต้นอะไรก็ได้ไปใช้ในทางที่ผิด
ครับ อืม
มันก็ผิดแน่นอนไม่ใช่อย่าไปโทษน้องท่อมผมเลย
อืม อ
มันต้นไม้ทุกชนิด
ืม
พี่อย่าไปเสก4 คนร้อยเอากัญชาไปใส่4 คนร้อยหรือพี่จะเอาต้นอะไรก็แล้วแต่เอาไปทำที่ในแนวทางที่ผิดอ่ะยังไงมันก็ ผิด พี่ใช้มากก็ผิด
อืม อืมอืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นนะเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับผมเจอ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ใช้มา 40-50 ปีเนี่ยอายุ 70-80 เนี่ยยังปีนต้นไม้ได้เหมือนเดิมไม่เคยหาหมอปวดฟันปวดหัวตัวร้อนไม่เคยเข้าโรงพยาบาลผมเจอมาเป็นสิบสิบคนที่เคี้ยวใบกระท่อมเนี่ย มานะครับไม่มีคนเราเนี่ยพอเริ่มเป็นความดันมาเบาหวานจะตามมาจะเป็นโรคไตมันจะมากันเป็นขบวนโรคหัวใจมันจะเข้ามาเป็นขบวนนะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้นะครับกระท่อมเนี่ย มีกระแสแรงมากผมก็จะแนะนำไม่ว่าจะเป็นกระท่อม
อืม
ฟ้าทะลายโจร นะครับที่เราได้ใบอนุญาตไม่ต้องขอใบอนุญาตในการปลูกเนี่ยพี่ปลูกไว้เถอะครับบ้านละต้นสองต้นมีประโยชน์มากกว่ามีโทษ
อืม เนาะ
ครับมีประโยชน์มากกว่ามีโทษ
เออ ครับเดี๋ยววันนี้เราเอาพอหอมปากหอมคอเพราะว่าเราจะมาเจอคุณธวัฒน์เนี่ยกันเกือบว่าเกือบทุกสัปดาห์ที่ว่างเพื่อเอาความรู้จากคุณธวัฒน์ไปถ่ายทอดให้กับทุกท่านที่ชมรายการของเราไม่ว่าจะเป็นโซเชียลไม่ว่าจะเป็นทางทีวีก็ตามแต่ถ้า
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับท่าน อยากจะมาสัมผัสโดยตรง
ครับ
ก็มาที่นี่เลยวิสาหกิจชุมชนอะไรนะฮะย้ำอีกทีไทยเฮลท์เซ็นเตอร์
เชิญเลยครับ ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ครับ ครับ
ไซม้าซอย 7
ก็ไซม้าซอย 7นะครับแวะมาเยี่ยมชมนะครับที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ความรู้ก่อนปลูก
ครับเมื่อกี้มาเรามากันนะ พอถึงไซม้าม้าไม่ร้องอะม้าไม่
<laughs>
เลยไปนู่นน่ะเลยไปไหนไปช่างภาพพาเลยไปวนไปอีกรอบนึง
พี่สมควรที่พี่มาหลายเป็น10 รอบแล้วนะพี่คำหลน
เนี่ยพากันเลยไปนู่น เลย นะนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เกิดขึ้น
ครับ แวะมาชมฮะ
ณนนทบุรีนะครับเอาความรู้
ครับ เอามาความรู้ฮะ
นะฮะยิ่งเป็นเกษตรกรด้วยอยู่ชุมชนท่านให้ฟรี
คือ รักษาตัวเองครับเอาไว้รักษาคนในครอบครัวให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา
เนาะ ถือ
ไม่ต้องไปพึ่งยาสารเคมี
ว่า เป็นเรียกว่าการรักษาทางเลือก
เบาหวานความดันไปหาหมอที 3,000 5,000
ครับ
ปลูกน้องกระท่อมนี่ต้นละ200-300นะพอโตขึ้นมานะต้มค่อยๆต้มดื่มที่นี่เด็ดใบเคี้ยวได้แล้วนะพี่
อ๋อ
เนี่ยฮะต้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ โอ้ย
เนี่ยเด็ดใบเคี้ยวได้แล้วนะครับเนี่ยเด็ดใบเคี้ยวได้แล้ว
อ๋อทีนี้ถ้าคนไม่มีที่ดิน แบบคนชนบทจะมีที่ดิน
อุ้ยมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะพี่
คอนโดปลูกได้ไหม
คอนโดปลูกไม่ได้ <laughs> ต้นมันใหญ่มันเป็นไม้ยืนต้น
เอาเลย โอ้
นี่อายุเนี่ยอายุเป็นร้อยๆปีนะที่นาสารสุราษฎร์เนี่ยต้นหนึ่งนี่นะ 2 คนโอบนะ
ไม่ไง อ๋อคือเราเอาแค่เนี้ยเราปลูกแค่เนี้ยแล้วริมหน้าต่างเราอย่างเงี้ย
ก็มันจะต้องตัดแต่งกิ่งต้องไปหาปักชำมาข้างล่างเป็นกระทุ่ม
อ๋อ อ๋อ
นะครับข้างบนเป็นกระท่อมแล้วก็ให้อยู่ตรงระเบียงมันต้องการแสง
อืม
พออยู่ตรงระเบียงพอมันโตขึ้นเราก็ตัดตัดตัดมันก็จะออกใบประมาณแค่นี้พี่ก็เด็ดวันละ
อืม
3-4 ใบ
อืม
ผมเดี๋ยวนี้ผมพยายาม เคี้ยวใบกระท่อม เช้าใบเย็นใบกลางวันเช้าใบกลางวันใบเย็นใบ
อืม อ่า
มันอย่างน้อยมันค่อยๆสะสมมันช่วยผมไม่อยากใช้สารเคมีแล้ว
เนาะ
ครับผมเห็นเขาฟอกไตกันบ่อยๆ
อืม
ผมกลัว แต่อย่
นะครับ อ่า
าใช้เยอะ
อืมอืม
พอใช้เยอะเนี่ยพวกสมุนไพรเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไตจะวาย
อืม อ
นะครับเหมือนอาจารย์หมอใหญ่ๆที่เสียเนี่ยคือ
ืม ผลข้างเคียงมี
แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ค่
ครับ
อยรับแผนไทยเพราะว่าปัญหาคือเขากลัวโรคไตวายแต่ถ้าเราใช้ในปริมาณที่
อ่าอ่า
เอาแค่เราเบาๆพอที่จะดูแลเราดูแลแล้วเราอย่างผมเนี่ย
อืม อ่า
ผมดื่มน้ำชากัญชาเนี่ยไขมันในเส้นเลือด น้ำตาลไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์ผมสูงมาเนี่ยตอนนี้ยอดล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 ดแต่ผมดื่มมาเป็นเวลาพอสมควรนะครับ
อืม เนาะ
มันช่วยลดได้มันช่วยได้จริงๆ
ใช้ใน อัตราที่เหมาะสม
ครับในอัตราที่เหมาะสมฮะ
ถือว่า เป็นคุณมากกว่าโทษอันนี้คือชชท รู้จักชชทไหมฮะ
อะไรครับ
ก็ชา ชงท่อม
ชม ชาชงท่อม
ชชท เนาะเมื่อก่อนพวกนี้เป็นถูกกำหนดให้เป็นผู้ร้าย
ครับ เป็นผู้ร้ายเดี๋ยวนี้เป็นพระเอกครับเป็นพระเอกจริงๆต้องมีพี่
ปัจจุบันเป็น <laughs> แล้วคุณธวัฒน์นี่ก็ยปปร
อะไรพี่
ยังเป็นผู้ร้ายอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นผมเป็น สายธรรมพี่
สายธรรม สอทอด้วยสายธรรม
ส ทสายธรรมครับไม่ใช่สจนะสทพี่
ก็ พูดกันให้เป็นสนุกสนุกเพราะไอ้นี่เองกาแฟกัญชาเด็กอีกหนึ่ง
ครับพี่ รสชาติใช้ได้เลยครับพี่
ที่นี่
วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ไซม้าซอย 7 นนทบุร
ทะบุเร
ี
ที่นี่องค์ความรู้ กัญชง กัญชา กระท่อม
เพี
เพียบ
ย
<laughs> ร้องเพลงยัง
เอชา
เอชาชา
ชาชา
ชาชา
กัญชา
กัญชาแน่ พี่คำรณครับเอาเลขเอาชัยหน่อยครับพี่
เพื่อความรู้ชา
เอชา
เอชา
เอชา ชาชาชากัญชาแน่
ชา ชาชา กัญชา
มันแน่จริงๆกัญชา
ฟังฮะ
พี่กัญชาไม่แน่โลละไม่ 15,000 นะ
ตอนนี้
กระท่อมยังโลละแค่400 500นะแต่กัญชาใบโลละ
เอาเลย
45,000 พี่ว่าแน่ไม่แน่
โอ้โห
มันต่างกัน
โอ้
150 เท่า
โอ้ครับครับเพราะนั้นคนก็เล่นกัญชา
มัน 10 เท่าก็ 5,000 20 30 เท่า
เนาะ
อ้าว อภิพุ30 เท่ากระท่อมโลละ500กัญชาโลละ 15,000 มันต่างกัน30
โอ้เนาะ
เท่า อ้าวถ้ามันไม่ดีจริงมันจะ 15,000 เหรอพี่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็น 15,000 เนี่ยจึงทะลักทลายมาจากประเทศเพื่อนบ้านบานเตเลย <laughs> ทุกวันนี้ยังจับกันได้เลย ใช่ไหม
ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่สมควรที่จะนั่นครับต้องเปิดต้องปลูกให้ถูกต้องตามกฎหมายพี่ ขออนุญาตไม่ยากครับมีความอดทนหน่อยครับพี่ไม่ยากครับ
เนาะ แต่บ้านเราเนี่ยนะ แล้วสิ่งที่เราพูดกันไปในวันนี้นะครับของดีๆทั้งนั้น
ครับ
อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ไซม้าซอย 7 อำเภอเมืองครับนะ
กิจชุมชน ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ ซอย 7 นนทบุรีครับ
ดีใจกันทุกคน ได้ไปเมืองนนท
บุร
บุรี
ี
ใส่มา ดีวิสาหกิจชุมชนน้องพี่จงรีบมากันตรงกันชากระท่อมความรู้เพียบเลย เชิญหน่อยเชิญทุกท่านนะ
ครับเชิญครับเชิญครับไซม้าซอย 7 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ